มาตรการใหม่เลย ว่าอะไรบ้างที่เรารับเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย และทำให้สินค้าในบ้านเราตกเนี่ย ไม่เอานะคะต้องต้องกำหนดโควต้าให้น้อยลงไปเลย อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะดิฉันจะรับเรื่องนี้ไปต่อ แล้วก็ยอมรับจริงๆว่าอย่างอย่างที่สินค้าต่างๆที่ค้างเนี่ยเราพยายามจะเร่งระบายตอนนี้ที่ที่เหลือเนี่ยทุเรียนกับมังคุดที่ท่านปลัดบอกว่าเหลือเริ่มน้อยแล้วเพราะมันเป็นปลายฤดูแล้วนะคะอันนี้ท่าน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 ประธานมีมีอะไรบอกไหมได้นะ หรือว่าตรงไหมข้อมูลที่ดิฉันบอกนี่ตรงไหมคะแต่ว่าคือมันปลายฤดูแล้ว มังคุดเหลือน้อยนี่ค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายกครับจริงแล้วตอนนี้ยังก็เดือดร้อนอยู่ครับเพราะการการส่งเนี่ยณวันนี้ซึ่งผู้ประกอบการขนส่งก็มาด้วยนะครับมาฟังความเป็นความเป็นจริงทั้งหมดเลยฮะยังไงก็อยากให้เรียนเรียนท่านนายกนะลองช่วยช่วยคุยกับทางความมั่นคงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าออกอะ ถึงแม้จะแบบระยะเวลาที่ผ่านมาตัดไปแล้วนะช่วงนั้นก็ไม่ไม่ไม่โวยวายกันไม่มีปัญหาอะไรกันครับพอในช่วงนี้เหมือนกับว่าปิดตายไปเลยเนี่ยพอปิดเลยเนี่ยไปก็ได้มาก็ไม่ได้ ซึ่งทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนไปหมด อย่างยกตัวอย่างทางที่อรัญประเทศเนี่ยก็มีคนไปเปิดร้านอยู่ในปอยเปตอ่ะไม่ก็หลายร้อยล้านเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีคนทำงานเป็นพันคนเหมือนกันไปมาไม่ได้ อ่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการการพนันเลยอันนี้เป็นการค้าขายโดยตรงเลยฮะยังไงอยากให้ทางท่าน นายกลองคุยกับทางความมั่นคงว่า ถึงแม้จะเปิดก็ให้เปิดเข้าออกได้นะฮะแต่ว่าให้มันสั้นลงหน่อยได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคนจะไปค้าขายก็ไปไม่ได้นะครับ คนจะส่งมาก็ทุกอย่างมันทุกอย่างมันตายหมดเลยฮะตอนนี้ถึงบอกว่าลำบากฮะลำบากผมบอกทำไมดีท่าน ไม่เข้าใจอยู่ที่กรุงเทพกันในในห้องแอร์ทำงานกันไม่รู้ปัญหาของชาวชายแดนจริงแล้วเนี่ยผมบอกนะท่านผู้ว่าท่านแม่ทัพเนี่ยท่านรู้ดีฮะท่านรู้ดีแต่ท่านทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ทำไงดีนะผมบอกดีฮะถ้าเกิดว่าจะไม่ให้ผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจเป็นสิทธิ์อยู่ที่ผู้ว่าผมว่าถูกต้องเลยครับท่านสามารถจะรับรู้ทั้งหมดเพราะท่านคลุกคลีอยู่ในจังหวัดตลอดเวลานะครับยังไงต้องฝากท่านนายกนะซึ่งเจ้าผู้ประกอบการก็มาฮะถ้าท่านมีเวลาจะลองถามได้นะเขาจะบอกได้นะครับ ครับท่านนายกครับ
ดีดีมากเลยค่ะท่านเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางทางทีมไทยแลนด์นี่เนาะให้ให้ข้อมูลให้ทางผู้ว่าให้ทางข้อมูลก่อนเพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเราให้อำนาจทางกองทัพดูว่าหน้างานเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรตรงหน้างานนั้นนะคะว่าปิดหรือเปิดอย่างไรเพราะว่าอย่างที่ท่านพูดคือถูกค่ะเพราะว่าเราไม่ลงมาหน้างานจะไม่เห็นคนหน้างานเท่านั้นที่จะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ทราบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อนุญาตนะครับสักครู่ครับ
อ่ะอย่างนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวจะให้พาณิชย์จังหวัดคุยต่อให้ งั้นเดี๋ยวขอ
กลับเรียนพนักท่านใน ท่าน แม่ทัพครับ คือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะผมก็ขอขอบคุณ ท่านท่านแม่ทัพที่ ได้ ราบรื่นไม่มีปัญหาเหมือน คือตอนนี้รถสินค้าวันอังคารเนี่ยเรามีอยู่ห้าร้อยคันที่จะข้ามด่าน พอเราโดนด่านปิดเนี่ยทุกวันนี้รถก็บางส่วนก็ยังจอดอยู่อะไร บางส่วน กับ ทีนี้ ไอ้ตรงจุด โลจิสติก ไปทาง พนมเปญเนี่ยฮะ พอด่านปิดณวันนี้มีสองจุดที่ เริ่มมีเหตุการณ์เนี่ยมีบริษัทใหญ่บริษัท เขาวิ่งออกทางมุกดาหารอ้อมไปเวียดนาม และเข้าพนมเปญจุด วันนี้ผู้ประกอบการขนส่งทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยไปสตึงเต็ง และไปช่องเม็ก เพื่อเข้าลาว คือผมค่อนข้างจะแปลกใจว่า ทำไมสินค้าบ้านเรา ซึ่งมันไปไปจากอรัญเนี่ยสี่ร้อยกว่าโลแต่ต้องไปอ้อมเป็น เป็นพันกิโล เพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาก็ใช้ของไทยอยู่ตลอด ถ้าระยะห่างกันไปนานๆหลายๆเดือนเนี่ย เขาก็ต้องหาสิ่งของที่จะมาทดแทนเรา เพราะตอนนี้จาก จาก ทางช่องลาวเนี่ย ไปสตึงเต็งไปพนมเปญเนี่ยประมาณพันกว่าโล นะฮะผมก็อยากจะให้ทางท่านนายกกับความมั่นคงเนี่ย ช่วยศึกษาเรื่อง
ตรงจุด
ตรงจุด
ของสระแก้ว
แก้วเป็น
เป็นจุดที่อยากให้ได้รับกระทบกระเทือน เพราะปิดเดือนที่แล้วนี่ ส่งออกน่าจะหมื่นกว่าล้าน นะฮะ แล้วตอนนี้มันเริ่ม มันเริ่มนับความเสียหายตั้งแต่เมื่อวันอังคาร นะฮะแล้วก็ส่วนการค้าขายเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย น้องที่ขายกาแฟอยู่หน้าพรมแดนฝั่งปอยเปต เขาเพิ่งกู้เงินมาเจ็ดแสนมาทำร้านกาแฟ เขาก็โทรมาบอกว่าเอ้ย ต่อไปเนี่ยถ้าปิดด่านยาวๆเนี่ยไม่เกินสองสามเดือนเนี่ยเขาจะพัง นะฮะเลยฝากท่านนายกช่วย ช่วยช่วย ช่วยแก้ปัญหาทางสระแก้วให้หน่อยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอรับไปนะคะเดี๋ยวจะให้พาณิชย์ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวจะดูมาตรการพิเศษให้ว่าว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วเรามีสสพื้นที่อยู่แล้วด้วยฝากกันมาได้ถึงแน่นอนถึงถึงตัวดิฉันแน่นอนด้วยนะคะ เอ่อค่ะขออนุญาตต่อนะคะ เมื่อกี้มีในเรื่องของเอ่อ อ่าเมื่อกี้โอเคพูดเรื่องโควต้าไปแล้ว ก็คือวันนี้นะคะที่จะมาจริงๆหลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่เป็นปัญหาที่ที่ใหญ่ของเรามานานและเป็นมาตรการ จำกัดการเข้าออกนะคะจุดผ่านแดนที่ที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ยก็จะพยายามจะรองรับจุดนี้แหละว่าเมื่อมีการจำกัดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะจำกัดมาตรการแบบนี้แล้วเนี่ย ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยทางรัฐบาลจะช่วยยังไงได้บ้างอันนี้คือเป้าหมายหลักที่ที่ที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะไอ้เรื่องของปัญหาที่ชายแดนเนี่ยทางทีมไทยแลนด์ก็ดูแลอยู่นะคะในนั้นก็มีครบทุกหน่วยงานที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไปได้นะคะก็ในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็อย่างเมื่อกี้ที่ท่านปลัดได้รายงานไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอให้ผ่านกลไกทุกอย่างที่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ก็โดยผ่านท่านผู้ว่านี่แหละดูว่า มีอะไรบ้างที่จะรัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้และดิฉันขออนุญาตให้ ตรวจสอบในเรื่องของโฟลว์การทำงานการการขอเขาเรียกว่าอะไรการขอความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนขึ้นมาถึงระดับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ปลัดบอกมีการ สามพัน ได้นะอะไรได้นะเนี่ย หลักการพวกนี้ค่ะ ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ใน process มาเป็นแล้วเวลาหลายปีมากๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของเทคโนโลยีด้วยของอะไรด้วยเข้ามาเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องทบทวนใหม่ ว่าการที่จะนำเรื่องขึ้นมา จนถึง ภาคส่วนต่างๆเนี่ยจนถึงผู้ว่าและอนุมัติ ชดเชยค่าเสียหายหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้เนี่ยมันอาจจะมีวิธีที่ รวดเร็ว และโปร่งใส ในเวลาเดียวกันนะคะทำได้อันนี้ควรจะปรับยังไงผู้ว่าอาจจะช่วยเสนอขึ้นมาจริงๆต้องอาจจะเริ่มทำที่เจ็ดจังหวัด ตอนนี้ก่อนเลยก็ได้ว่าโฟลว์แต่ละอย่างต้องฝากท่านปลัดนะคะว่าโฟลว์แต่ละอย่างนี้ทำยังไงได้บ้างที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ให้บรรเทาทุกข์ได้พวกนี้ค่ะ เร็วขึ้นนะไม่ใช่ขอปุ๊บโอ้โหรออีกครึ่งปีกว่าจะได้ปัญหาหายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเรื่องพวกนี้อาจจะต้องทบทวนกันใหม่เพราะว่าระบบเดิมก็มีมานานแล้วนะคะทบทวนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนได้ในในของมหาดไทยโดยตรงเลยว่าทำอะไรได้บ้างตรงนี้นะคะอันนี้ต้องขอให้ทบทวน ค่ะแล้วเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เองนะคะก็ต้องเอ่อเร่งดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเรื่องของสินค้าที่ตกค้างต่างๆแล้วก็นอกจากสินค้าที่ตกตกค้างเนี่ยทาง หอการค้าเนี่ยได้บอกมาแล้วว่ามีเรื่องของผู้ประกอบการที่ประสบภัยไปด้วยนะคะในเรื่องของการ กำหนดเวลากำหนดมาตรการใหม่อันนี้นะคะต้องขอให้เน้นย้ำว่าจะสามารถช่วยยังไงได้บ้างหรือว่า มีการ กำหนด อะไรอื่นๆได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูใน detail แล้วกันยังพูดตอนนี้เดี๋ยวเผื่อ มัน detail เยอะไปนะคะ แล้วก็ อย่างเรื่องของที่มีในเรื่องของบริษัทเอกชนบางอันนะคะที่เรา พอไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐแล้วเนี่ยต้องดูในเรื่องของฝากทางสมชทบทวนตรงนี้ด้วยว่า เรื่องของการ จดบริษัทที่จดทะเบียนเอกชนเนี่ยมีอะไรไหมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนะคะเพราะถ้าเป็นเอกชนก็ตามแต่ส่งความ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเนี่ยเราสามารถจะ นำตรงนี้พิจารณาได้นะคะว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อไปอาจจะขอข้อมูลกับทางกสทช.เพิ่มด้วยเมื่อกี้กับทางเอกชนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทำอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆอันนี้ขอให้ให้ให้เน้นย้ำอีกที ดี อี ก็ให้ข้อมูลได้นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะที่สำคัญก็คือจะมีมหาดไทยนะคะพาณิชย์แล้วก็เรื่องของ ดี อี นะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องจริงๆดิฉันต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆแล้วก็จริงแล้วเนี่ยเราต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเยอะๆว่าเราต้องการทำอะไรบางทีเนี่ยอย่างอย่างที่ท่านท่านประธานบอกคือว่าเราเราทำอยู่ในจุดหนึ่งเป็นภาพรวมใหญ่แต่ความจริงยังมีรายย่อยๆอีกที่ประสบปัญหานะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกชีวิตสำคัญหมดนะคะอาจจะแบบตรงตรงชายแดนเป็นเรื่องของสันติวิธีอะไรก็ตามแต่พอเข้ามาเป็นภาคประชาชนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำมาค้าขายแล้วว่าติดขัดอะไรบ้างอันนี้ก็ขอให้ทุกภาคส่วนนะคะได้ได้ลงพื้นที่แล้วก็ดูในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐยังมี กำลังความสามารถในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อีกเยอะถ้าเราได้รับรายงานปัญหาที่ตรงจุดเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้แน่นอนนะคะอันนี้มั่นใจอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มั่นใจว่าทุก ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยรวมถึงทีมงานหลัง แบ็คของทุกคนเนี่ย ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันทุกคนทำอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทุ่มเทด้วยแล้วก็ที่สำคัญทางกองทัพที่ต้องเอ่อ ใช้ความ ความอดทนอดกลั้นด้วยนะคะแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆอย่างท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยถ้าทราบในเรื่องของปัญหาชายแดนยังไงเนี่ยเราเข้าทีมไทยแลนด์ได้นะคะจะได้เป็นศูนย์รวมว่าเรามีปัญหาเรื่องอื่นๆทีมไทยแลนด์ก็จะกระจายให้ทางมหาดไทยทางพาณิชย์ได้ต่อไปในเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของกองทัพอีกทีหนึ่งเรื่องของชาวบ้านก็ได้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะมีใครเพิ่มเติมไหมท่านผู้ว่าได้เลยค่ะ
ครับกราบเรียนท่านนายกครับลำดับต่อไปคงไปการไปเยี่ยมทหารที่หน้าแนวนะครับ แล้วก็โรงเรียนตชดใกล้ๆกันนะครับ กราบขอบคุณท่านนายกอีกครั้งครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็จะเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้สั่งการในห้องประชุมค่ะได้มีการกล่าวขอบคุณนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนบริเวณแนวชายแดนกันอย่างเข้มแข็งค่ะและเดี๋ยวจุดต่อไปนะคะท่านนายกก็จะลงพื้นที่ไปยังจุดที่หน้าด่านคลองลึกอำเภออรัญประเทศนะคะเพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่หน้าด่านแล้วก็เป็นส่วนของผู้ประกอบการบริเวณหน้าด่านกันด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปติดตามบรรยากาศที่หน้าด่านกันนะคะช่วงนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ